เคห่อข้าวไปทานค่ะ ชีวิตเด็กไทยในอเมริกา นักเรียนไทยในอเมริกานะคะ เรียนอยู่มหาลัย พี่ เอ็ม เค บอกว่าเพื่อนๆ ไหนดูซิวันนี้ได้อะไร พี่ เอ็ม เค ดูซิ เออ โอ้โห น่าทานไหม เราห่อข้าวไปนะคะ เพื่อนคนอื่น พี่ เอ็ม เค บอกว่ามีรถออกไปขับไปทานเนาะ ของเราก็มีรถเหมือนกัน แต่พี่ เอ็ม เค ไม่อยากขับเนาะ เพื่อนๆเนาะ ดูซิได้อะไรทาน น่ารักมากเลย อ่ะ เดี๋ยวโชว์ โชว์ให้คุณแม่ดูใหม่นะคะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตเด็กไทยในอเมริกา นักเรียนไทยนะคะ นี่ไปเรียนมหาวิทยาลัย ห่อข้าวไปทาน ดูซิได้อะไรทาน กินทานข้าวนะคะ ทานข้าวแล้วก็ อ่า เป็นทอดปลานะคะ ทอดปลากรอบนะคะ กุ้งชุบแป้งทอด ไข่ต้ม อาหารไฮโปรตีนให้ครบพลังงานนะคะ อ่า พี่ เอ็ม เค บอกว่าเพื่อนๆเขา อ่า อะไรนะลูก ขับรถออกไปทานตอนมื้อเที่ยงกันเนาะ แต่พี่ เอ็ม เค เนาะ ไม่ชอบเนาะ มีรถอยู่ แต่ว่าเรายังไม่อยากเรียนขับรถ ไม่อยากสอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องคิดถึงเรื่องเรียนก่อน วันนี้ได้น้ำอะไรคะ
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้ดีมากเลย ไม่ค่อยสบายนะคะ เออ <chuckles> เพิ่มพลังกันเต็มที่เลยจ้ะ อืม ห่อข้าวไปทานกัน เตรียมตัว เตรียมตัว อะไรนะคะลูก อ๋อ ได้กล้วยด้วย เออ นี่เอาผลไม้ด้วย ดีมาก ดีมาก อ่า <chuckles> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เออ อ่ะ จัดไปด้วย อ่ะ ค่ะ นี่ enjoy นะคะ โอ้ เอากล้วยไปด้วยดีมากเลย กล้วยที่นี่ผลใหญ่อร่อยนะคะ อืม ผลใหญ่อร่อยค่ะ <chuckles> อือ แฮปปี้ แฮปปี้ ค่ะ เพิ่มพลัง ต้องเพิ่มพลังไปโรงเรียนนะคะ เพิ่มพลังกัน เพิ่มพลังก่อนไปโรงเรียน เน็ตมัน เน็ตมันหลุดเลย เออ มันจะทำให้เน็ตมันหลุด <chuckles> ได้สองนาทีเอง <chuckles>